สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆช่อง YouTube Ford สิริทุกท่านนะคะวันนี้สิจะพามาชมนะคะ4ประตูยกสูงนะคะ รุ่น XL Plus นั่นเองค่ะ ราคาค่าตัวนะอยู่ที่ 792,000 บาท เป็นเครื่องเทอร์โบ 2,000 นะคะ170 แรงม้าเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และคันนี้นะคะมาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ ในรุ่นนี้นะ49,000 บาท ได้แต่งแบบนี้ตามคลิปทั้งคันนะคะ เดี๋ยวสิจะพาพี่ๆทุกท่านนะไปชมว่าคันนี้มีแต่งอะไรบ้าง ด้านหน้าเลยค่ะ เป็นกระจังหน้านะคะ Raptor V6 นะคะตัวหนังสือ Ford FOD นะคะเป็น 3D ทำเป็นสีดำเพื่อตัดกับตัวรถสีบรอนซ์เงิน มีไฟ mini light ให้ด้วยนะคะ 3 จุดนั่นเองค่ะ ไฟหน้านี้ได้เป็นไฟ matrix นะคะ LED นะคะกระจายแสงนะคะได้ดี แล้วสิก็ใส่ในส่วนของครอบไฟหน้าไปให้ ด้านล่างนะคะที่ใส่เพิ่มเติมนะคะ เป็นตัวไฟตัดหมอกนั่นเองค่ะนี่ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไป แล้วก็มีห่วงลากจูง ด้านคนนั่งนะให้ 1 จุดนั่นเองค่ะ ความหล่อนะแบบนี้ก็หล่อแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างนะคะ ใส่เป็นคิ้วล้อ Off-road 6 นิ้วนะคะ แบบมีหมุดแบบนี้ให้ด้วยนะ ส่วนความสูงเนี่ยของตัวรถเนี่ยเท่าเดิม เพิ่มเติมคือเปลี่ยนแม็กและยางค่ะ ตัวแม็กเนี่ยใส่เป็นแม็ก Cosmis สวยมากมีออฟติดออฟเซ็ตด้วย แล้วก็เป็นแม็กลายก้านนะคะใบพัดนะคะ สีดำด้านทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ตัวยางเนี่ยรัดกับยาง Otani ซีรีส์เบอร์ยางนะคะ 265/70 R16 ก็เป็นยาง all terrain ยางหน้าใหญ่และลายสวยด้วยนะคะ เป็นของ Otani นะคะ แล้วก็วิ่งได้ทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นทาง Off-road นะคะ หรือ on road ก็ตามนะคะ แก้มข้างนะคะที่มากับรุ่นนะคะ เป็นแก้มข้างเขียนว่าเทอร์โบนะคะ เป็นเครื่อง 2,000 เทอร์โบนะคะ เครื่องดีเซล 170 แรงม้า เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนั่นเองค่ะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะที่มุมกระจกนะคะ เบ้ารองมือติดตั้งแล้วนะ คิ้วกันสาดก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้มาดูสติกเกอร์นะคะที่ลูกค้าเขาเลือกนะคะ เลือกแบบเรามีแบบให้เลือกหลายลายมาก ลูกค้าเลือกแบบเป็นลายสัตว์โคนนะคะ ยันไปถึงด้านท้ายเลยค่ะ แล้วก็มีคำว่า Ranger ให้ด้วยนะคะ สีดำตัดกับตัวรถสีบรอนซ์เงินเนี่ย เวลาแต่งแล้วออกมาเนี่ยขึ้นมากๆเลย ตัวด้านท้ายกระบะนะคะ อันนี้มีกันรอยให้รอบด้านเลยนะคะ มีช่องติดตั้งอุปกรณ์ให้ด้วยฝั่งละ 3 จุดนะคะ ส่วนไฟท้ายได้ไฟท้ายเดิมแต่ที่ติดเพิ่มคือครอบไฟท้ายให้เพิ่ม texture นะคะ ให้กับตัวไฟนั่นเองนะคะ มือเปิดมีกันรอยและไฟเบรกให้ด้วยนะคะโลโก้ Ford และที่ติดเพิ่มเข้าไปคือเป็นตัวหนังสืออะคริลิกนะคะ ตัวนี้สีดำด้านติดเพิ่มเข้าไป ก็เพิ่มความหล่อนะให้กับตัวด้านท้าย แล้วก็ยังมีตัวกันชนเหล็กด้วยเป็นงานของ TTY นะคะ ตัวนี้มีห่วงแดงซ้ายขวา 2 ฝั่งนะ ไฟส่องป้ายทะเบียนเนี่ยได้เป็น LED นะคะ แล้วก็มีช่องไว้สำหรับอนาคตติดบอลลากปากนกเพิ่มเติมไปได้นะ เรียกว่า แต่งแนวนี้ก็สวยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปชมภายในกันนะคะว่ารุ่น XL Plus น่าใช้ขนาดไหนนะคะ มาดูเลยค่ะ นี่เลย เปิดเข้ามานะคะภายในนะคะ ได้พวงมาลัย power ไฟฟ้า มี multifunction ที่พวงมาลัยด้วย และหน้าจอนะคะหน้าเรือนไมล์ได้เป็นดิจิตอล 100%เลยนะคะ ตัวนี้บอกทิศไมล์ต่างๆนะคะ แล้วก็ทุกอย่างเป็นดิจิตอลทั้งหมดเลย นะฝั่งด้านซ้ายหน้าจอกลางนะคะ ได้หน้าจอใหญ่ๆแบบนี้นะขนาด 10.1 นิ้วเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay นะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับแอป Ford Pass จากหน้าจอมือถือ ลูกค้าได้ด้วยนะคะ ดูพิกัดตัวรถต่างๆ ดูได้ที่หน้าจอมือถือได้เลยนะคะ ส่วนเกียร์นะคะ ได้เป็นเกียร์ธรรมดาดีไซน์สปอร์ตมากๆเลยนะคะ6 สปีดมีอีกหนึ่งเกียร์เป็นเกียร์ถอยนั่นเองค่ะ นี่ ภายในนะของตัว XL Plus นะคะ 4 ประตูนั่นเองค่ะ นี่เลยค่ะ ก็ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจอยากได้รุ่นนี้นะคะ แล้วก็อยากแต่งแบบนี้นะ สามารถสอบถามสิได้นะคะ ได้ที่เพจ Ford นะคะสิริหรือสายด่วนโทรตรงหาสินะคะ ได้ที่เบอร์ 83516 นะคะ 9832 นะคะ ยินดีบริการพี่ๆทุกท่านนะคะ ถ้าคลิปนี้ถูกอกถูกใจนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามกด Subscribe นะคะ เป็นด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ คลิปรถสวยๆ ต่อไปนะคะสำหรับรีวิวนี้สิขอลาไปก่อนนะคะ ยังไงพบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ